เอาล่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเดินเกมของทั้ง ห้า ตำแหน่ง ใน rov นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับก็คือ mid lane หรือว่าเลนกลางนั่นเองครับ ตำแหน่งนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลย เริ่มเกมเราก็แค่เคลียร์ creep หลังจากเคลียร์ creep เสร็จเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเลนบน หรือว่าจะลงเลนล่างไปช่วย carry แล้วแต่เราเลยครับตามแต่สถานการณ์ในเกมนั้น ตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งถัดไปตำแหน่ง carry นั่นเองครับที่ผมกำลังพูดถึง ตำแหน่งนี้ก็คล้ายๆกับ mage เลยครับ มีหน้าที่เหมือนกันเลย แต่เพียงแค่จะแตกต่างกันที่ว่า carry จะเป็น damage กายภาพ ส่วนการเดินเกมก็คล้ายๆกันเลยก็คือการเคลียร์ creep เคลียร์เลนหาตังค์ นะครับ แล้วก็ carry สามารถช่วยป่านะครับ เก็บ object อย่างเช่น Abyssal Dragon หรือว่า Dark Slayer ได้ครับ ตำแหน่งต่อไปครับค่อนข้างพิเศษนิดนึงเลยครับ ก็คือตำแหน่ง ซัพพอร์ต นั่นเองครับ เห็นเห็นเห็นหินนี่ไหมครับ นี่คือของที่ ซัพพอร์ต สมสมควรที่ต้องออกเป็นอย่างมากเลยครับตามเป็นสถานการณ์เกม ถ้าอันแรกนะครับ คือเกมที่เราเจอตัวล่องหนเยอะๆ แล้วเราไม่สามารถ ที่จะเห็นผู้ต่อสู้ได้ เราสามารถเปิดอย่างนี้ แล้วศัตรูที่อยู่ในระยะนี้จะเห็นหมดเลย ระยะวงของเขา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วอันต่อไป ก็คือต้านสถานะ อ่าจะออกก็ต่อเมื่อเจอพวกฮีโร่ที่มี อ่า skill ในการ stun สูง หรือว่า skill stun เยอะๆนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ heal ส่วนมากจะออกเมื่อเจอฮีโร่ประเภทอ่าจ่าย damage จากระยะไกล หรือว่าจ่าย damage จากระยะไกลแบบที่ป่าเราไม่สามารถล้วงได้แล้วก็ แล้วก็มันจ่าย damage ที และในเกมนั้นต้องไม่มีตัว ซี ซี ด้วยนะครับ ถึงจะสามารถออกได้ ตำแหน่งต่อไปครับอย่างที่ผมได้บอกเลย ก็คือ jungle ตำแหน่งนี้พิเศษเหมือนกันเลยครับ มีของพิเศษที่ต้องออกเหมือนกัน ก็คือ Hunter Knife หรือว่าของป่านั่นเองครับ เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่สายนะครับ สายแรกจะเป็นสายเวท สายที่สองเป็นสายเน้นถึก สายที่สามจะเป็นสายกายภาพ สายที่สี่เป็นโจมตีเร็วครับ ส่วนตัวที่ผมออกนั้นจะเน้นไปทางกายภาพครับ แล้วตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่งสุดท้ายแล้ว เป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลย ก็คือ offlane เองครับ หน้าที่ของ offlane ครับ ง่ายๆเลย ทำเลนครับทำเลน แล้วก็กดดันฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในเลนเดียวกับเรา เพราะว่าเลนนี้เป็นเลนหนึ่งหนึ่งนั่นเองครับ นานๆที่จะมีคนมาเติมเลนนี้ครับ แล้ว หน้าที่ของเลนนี้หลังจากที่เราเคลียร์เลนเสร็จเราสามารถไปช่วยฝั่งตรง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไปไปช่วยฝั่งเราได้นะครับ แล้วเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปตามจุดป้อมไหนก็ได้เลย ส่วนตำแหน่งใน rov ก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะไปดู การ draft ตัวในแต่ละเลนครับที่แนะนำ